เซฟด่วนใครที่กำลังอยากเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสไตล์เกาหลี วันนี้พามาดูลอนดัดคลายๆ ที่ลูกค้าสามารถเซตเองได้ที่บ้านง่ายๆ แค่เป่าก็เป็นลอนไม่ต้องไปหมุนหมุนม้วนม้วนให้เสียเวลา เชื่อว่าหลายๆ คนนะครับกำลังมี plan อยากจะดัดผม แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคงจะเป็นในเรื่องของลอนที่มันหยิกเกินไป แล้วพอลอนที่หยิกเกินไปอาจจะทำให้หน้าของเราดูมีอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้น LANNA DESIA Hair Salon นะครับเข้าใจแล้วก็รู้ว่าลอนแบบไหนที่ทำแล้วลูกค้าจะหน้าเด็กลง ด้วยเทคนิคที่เราไปเรียนมาจากเกาหลีโดยตรงนะครับทำให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ลูกค้าต้องการ และที่สำคัญเรื่องผลิตภัณฑ์และทรีทเมนต์บำรุงผมทุกขั้นตอนนะครับ เรายังพิถีพิถันเพื่อผลลัพธ์ผมสุขภาพดี ใครที่เคยดัดผมแล้วได้ลอนหยิกมากจนเกินไป หรือดัดมาแล้วหน้าดูมีอายุ ลองมาปรึกษาที่ LANNA DESIA Hair Salon จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มี 2 สาขา สาขาจริงใจวิลเลจแล้วก็สาขาข้าง 89 พลาซ่า หลังดัดรับรองว่าดูแลง่าย ไม่ต้องไปไดร์ไม่ต้องไปม้วนให้เสียเวลา แค่เป่าๆให้แห้งก็พอ อย่างลูกค้าคนนี้นะครับ ใครสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนทำผมดูลีบแบนนะครับ หลังทำผมดูมี volume สวยมากๆ และที่สำคัญลอนหลังจากเป่าแห้งนะครับ เหมือนม้วนเครื่องเลย ใครอยากลองเปลี่ยนลุคตัดซอย หรือว่าดัดผมสไตล์เกาหลี แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำทรงไหน แนะนำให้มาปรึกษาช่างที่ LANNA DESIA Hair Salon ทุกสาขาได้เลยนะครับ แล้วพบกันนะ